โอเค go to Phuket นะ If you want
Oh.
and your team no problem go to Phuket ไปเลยเดี๋ยวจัดให้
<laughs>
เหยียบตีนเหยียบตีนอีกแล้วเหยียบตีน
ตั๋วเครื่องบินและที่พักไปเลย ไปเลยจริงๆเฮ้ยจะบ้าเหรอ
ทีมผมมีร้อยคนนะครับ
อันนั้นมันมิจฉาชีพแล้ว
จริงจริง
ไม่ทีมจะไม่ใช่
นี่ผมรอรอเขาผ่านงานผิวเลยเรียบร้อยทุกอย่างปุ๊บแล้วเดี๋ยวเราไปเที่ยวกัน
ได้ได้ก็ไม่รู้เราจะไปเมื่อไหร่ก่อนกลับภูเก็ตเลย
ครับผมใช่ใช่ใช่
แล้วถ้าไปก็ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีไลฟ์นะเดี๋ยวจะจัดให้
Wow.
อืม
เออ
ไลฟ์บนเรือยอชต์
เออเอาไหมเอาไหม มีมีเรือลำใหญ่มากเลยของเราเรือยอชต์อันจริงเรือเรือยอชต์ยอชต์
<laughs> Yeah?
Boat big boat
big big boat big boat ภูเก็ต
Big boat?
yeah go to the sea
yeah boat boat boat
Ah, big boat.
boat อืม
yeah
Big boat.
อ่า
อืม
Wow.
ใหญ่กว่านี้เยอะอันนี้ small boat
Ah,
เออ
be together.
เออ
อ่า
and ทุกคนเลย
อ่า
มาทีมอืม
Mm.
Want to uh, fishing here or you want to bring him there?
husband and
Yes, yes, my home. I'm mama made.
อ่าอ่า
Okay.
อ่า
เฮ้ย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 ไม่ได้เลยนะตั้งแต่เมื่อวานพอบอกว่ามีสามขาไอ้คลิปที่ตกบันไดแล้วโชว์เข้าไปผมก็โม้ใหญ่เลยว่าผมมันมีสามขาหลังจากฟังมาวันนี้นี่หลายรอบแล้วนะคิดอะไรอยู่ปะเนี่ยผมคิดนะเนี่ยเออเออเออ
Sorry, kotoka, kotoka, kotoka.
I like I like
<laughs> No, no. Kotoka to kon, kotoka.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Ah, ah, mistake.
ระวังมือหักปะเนี่ยเมื่อกี้
Ah, okay, okay, okay.
อ๋อไอ้ วอลลี่บ็อก broken broken
<laughs> No,
เอ อ
I'm good.
อืมอืม
เก่งมากเก่งมาก
อร่อยไหมอร่อยนะอ่าอย่า ลืมกดตะกร้ากันเยอะๆนะ
Yes, really จริงๆอร่อย
ฟังแต่